ข้อที่แปดสิบเอ็ด ฎีกาสัลเลขสูตรว่า บทว่าสัมมาคือไม่วิปริต ทิฏฐิที่ชื่อว่างามคือดีเพราะไม่วิปริตนั่นเอง ชื่อว่าอันวินยูชนสรรเสริญแล้ว เพราะความเป็นทิฏฐิอันวินยูชนทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นสรรเสริญแล้ว ก็ทิฏฐินั้นชื่อว่าถึงความเป็นกรรมบททีเดียว เพราะความที่ทิฏฐินั้นนับเนื่องในกรรมบท ฎีกาสาเลยกสูตรและติกนิบาตอังคุตระนิกายว่า มิจฉาทิฏฐิกะบุคคลกล่าวทานว่าทินนังดังนี้ ด้วยมุ่งเอาไทยธรรมเพราะเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่า ทานัสสะพลาภาวังสันทายะวัตติ ก็มิจฉาทิฏฐิกะบุคคล ห้ามวัตถุที่บุคคลให้แล้วอย่างไร ในแม้ในคำนี้ว่ายิฏฐังหุตัง ก็เหมือนอย่างนั้น มหาทานอันทั่วไปแก่ชนทั้งหลายชื่อว่ามหายาคะ สักการะที่บุคคลพึงทำเพื่อแขกชื่อว่าปโหนกะสักการะ ผลคืออานิสงส์และผลอันไหลออกชื่อว่าผล ผลแม้นกันชื่อว่าวิบาก คำว่าปรโลเกทิตสะอยังโลโกนัตถิมีความว่า โลกนี้อันบุคคลผู้สถิตอยู่ในปรโลก จะพึงได้เพราะกรรมย่อมไม่มี คำว่าอิทะโลเกทิตสาปิปรโลโกนัตถิมีความว่า บุคคลผู้สถิตอยู่ในโลกนี้จะพึงได้เพราะกรรมย่อมไม่มี มิจฉาทิฏฐิกะบุคคลกล่าวเหตุในความที่โลกนี้และโลกหน้าไม่มีนั้นว่า สัตว์ทั้งหมดย่อมขาดสูญในภพนั้นๆเอง สัตว์เหล่านี้เกิดอยู่ในสถานที่ใดๆมีภพกำเนิดและคติเป็นต้น ย่อมขาดสูญคือย่อมฉิบหาย ด้วยความพินาศอันหาเชื้อไม่ได้ในภพนั้นๆนั่นแหละ บทว่าพลาภาวเสนะคือ มิจฉาทิฏฐิกะบุคคลกล่าวว่า มารดาบิดาไม่มีนั้นด้วยสามารถความไม่มีผลของการปฏิบัติชอบและปฏิบัติผิดในมารดาและบิดา หากล่าวด้วยสามารถความไม่มีมารดาและบิดาไม่ ทั้งจะกล่าวด้วยสามารถความไม่มีการปฏิบัติชอบ และการปฏิบัติผิดในมารดาและบิดาเหล่านั้นก็หาไม่ได้ เพราะความที่การปฏิบัติชอบและการปฏิบัติผิดในมารดาและบิดาเหล่านั้นเป็นกิจประจักษ์อยู่แก่โลก มิจฉาทิฏฐิกาบุคคลกล่าวว่า สัตว์ผู้ลอยมาเกิดไม่มีดังนี้ เพื่อจะแสดงว่า ธรรมดาว่าความบังเกิดของสัตว์เหล่านี้ เป็นเหมือนความบังเกิดขึ้นแห่งฟองน้ำ หามีความจุติเป็นเบื้องหน้าแต่อย่างเดียวไม่ เพราะเหตุนั้น พระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่า จวิตวา อุปัชชนกะสตานามะ นัตถีติวัตติ พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า เยอิมันจะทีเปติดังนี้ เพื่อจะแสดงความประสงค์ของมิจฉาทิฏฐิกะบุคคลว่า ธรรมดาว่าบุคคลผู้ชื่อว่าสมณะ เมื่อรู้ตามความเป็นจริง ไม่ควรบอกอะไรแก่ใครๆ ควรเป็นผู้สำรวม ชื่อว่าความโอ้อวด จะพึงมีได้โดยประการอื่น ก็บุคคลอื่นจักบอกอะไรแก่ใครอื่นเล่า ความเชื่อต่อวาทะของตนอย่างนั้น ย่อมไม่มีแก่ใครๆ เพราะความขาดศูนย์ในสถานที่นั้นๆนั่นเอง ข้อที่แปดสิบสอง ฎีกาโกศลสังยุตว่า ด้วยบทว่ามหาสารานี้ พระอรรถกถาจารย์แสดงว่า พระผู้มีพระภาคทรงอาเทศละอักษร ให้เป็นละอักษร ตรัสว่า มหาศาลา เหมือนอุทาหรณ์ว่า ปุรัตถิโย เป็นปุรัตถิโย บทว่ามหาสารปตา คือ มีทรัพย์ที่เป็นแก่นสารมาก ได้แก่ มีทรัพย์ประมาณหนึ่งร้อยโกฏ อีกอย่างหนึ่ง ปาฐะก็อย่างนี้เหมือนกัน อาจารย์บางพวกกล่าวว่า หกอัมพนะ ชื่อว่า หนึ่งตุมพะ ข้อที่แปดสิบสาม พระอาจารย์ชื่อโมคคัลลานะ กล่าวไว้ในเวสวักว่า สิบอัมพนะเป็นหนึ่งกุมภะ ในฎีกาแห่งเวสวักนั้นว่า หนึ่งซองมือชื่อว่าหนึ่งกุดุวะ สี่กุดุวะเป็นหนึ่งปัฏฐะ สี่ปัฏฐะเป็นหนึ่งอาละหกะ อาจารย์บางพวกกล่าวว่าเป็นหนึ่งตุมภะบ้าง สี่อาละหกะเป็นหนึ่งโทนะ สิบเอ็ดโทนะเป็นหนึ่งอัมพนะ อาจารย์บางพวกกล่าวว่าอัมมนะบ้าง สิบอัมพนะประมาณหนึ่งร้อยสิบโทนะชื่อว่าเป็นหนึ่งกุมภะ พระอรรถกถาจารย์แสดงเครื่องตวงอย่างพิเศษชนิดหนึ่งชื่อว่าปัฏฐะ โดยนามว่าคตะ ด้วยบทว่ากุมภะ ข้อที่แปดสิบสี่ ฎีกาสาเลยกสูตรว่า เทพดาใดย่อมไปด้วยคือย่อมไปร่วมกัน เหตุนั้นเทพดานั้นชื่อว่าผู้ไปร่วม คือผู้เป็นไปร่วมกัน ความเป็นแห่งเทพดาผู้เป็นไปร่วมกันนั้นชื่อว่าสหัพพยตา ได้แก่ความเป็นไปร่วมกัน เพราะเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าสหภาวังอุปคัจเฉยัง หมู่คือพวกของพรหมทั้งหลายเหตุนั้นชื่อว่าพรหมกาย เทพดาเหล่าใดไปแล้วในหมู่พรหมนั้นเหตุนั้นเทพดานั้นชื่อว่าพรหมกายิกา ผู้ไปแล้วในหมู่พรหม เพราะเทพดาเหล่านั้นเป็นผู้นับเนื่องในหมู่แห่งพรหมนั้น ก็คำว่าพรหมกายิกานั้น ควรเป็นชื่อของหมู่พรหมแม้ทั้งหมดก็จริง ถึงอย่างนั้นคำว่าพรหมกายิกา เป็นชื่อของพวกเทวดาที่เหลือจากเทวดาชั้นสูง มีเทวดาในทุติยฌานภูมิเป็นต้นนั้น บัณฑิตพึงทราบโดยโคภลิวัฒนัยเพราะความที่เทวดาชั้นบนมีเทวดาในทุติยฌานภูมิเป็นต้น อันพระผู้มีพระภาคทรงจัดไว้ในชั้นสูงด้วยคำว่าอาภานังเป็นต้น เพราะเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่า พรหมกายิกานังเทวานันติ ปฐมัชฌานภูมิเทวานัง เทวดาชื่อว่าอาภาไม่มีแผนกหนึ่ง เพราะเทวดามีเทวดาชื่อปริตตาภาเป็นต้นนั่นแหล อันพระผู้มีพระภาคตรัสรวมเข้าเป็นพวกเดียวกัน โดยความเสมอกันแห่งความเป็นผู้มีรัศมี คำว่าอาภานั้นเป็นชื่อของเทวดาชื่อว่าปริตตาภาเป็นต้น เหมือนอย่างคำว่าพรหมกายิกา เป็นชื่อของพรหมปริสัชชะพรหมปุโรหิต และมหาพรหมทั้งหลายฉะนั้น พระอรรถกถาจารย์รวมพระบาลีนี้ว่าอปมานาภานังเทวานัง อาภัสรานังเทวานังเข้าด้วยอาทิศัพท์ในคำว่าปริตาภานันติอาทิปนะดังนี้ สองบทว่าเอกโตอัคเหตวาคือ ไม่ถือเอาปริตาภาเทวดาเป็นต้น โดยความเป็นพวกเดียวกันว่ามีรัศมีหรือว่ามีกายเป็นสภาพอันเดียวกัน และมีสัญญาเป็นธรรมชาติต่างกัน ถือเอาโดยความต่างกันแห่งเทพดาพวกนั้นเท่านั้น คือเทพดาพวกที่พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่าอาภาดังนี้เท่านั้น สองบทว่าเพทโตขหนางคือ ความแผก ได้แก่ความแปลกแห่งเหตุ คือความที่เหตุปัจจัยต่างกัน กำหนดเอาเทพดาที่ชื่อว่าปริตาภาเป็นต้น ด้วยสามารถแห่งความที่เหตุเป็นปัจจัยต่างกันแล้วนั้น ข้อที่แปดสิบห้า ฎีกาอากังเขยสูตรว่า สองบทว่าอาสวานังขยาคือ เพราะความถอนขึ้นได้เด็ดขาดซึ่งอาสวะทั้งหลาย ที่ยังเหลือจากอาสวะอันพระอริยเจ้าให้สิ้นไปแล้วด้วยมรรคเบื้องต่ำ ด้วยพระอรหัตตมรรค ก็พระอรหัตตมรรค ย่อมหายังอาสวะให้หมดไปอย่างเดียวเท่านั้นไม่ ที่จริง ย่อมยังกิเลสทั้งหมดที่เหลืออยู่ให้สิ้นไปด้วย เพราะเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่า สัพพกิเลสานังขยาดังนี้ แท้จริงอาสวะศัพท์ในคำว่าอาสวานังขยานี้ เป็นเพียงเครื่องเข้าไปกำหนด ชื่อว่าหาอาสวะไม่ได้เพราะอาสวะทั้งหลายไม่เข้าถึงความเป็นอารมณ์ได้ ก็แม้เศษแห่งอาสวะทั้งหลายในคำว่าอาสวานังขยานี้ย่อมไม่มี เพราะเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่า อาสวิรหิตัง อธิบายว่า สมาธิ พระผู้มีพระภาคตรัสโดยจิตเป็นประธานเหมือนอุทาหรณ์ว่า นระผู้มีปัญญาตั้งอยู่ในศีล พึงยังสมาธิและปัญญาให้เจริญดังนี้ คำว่าราคะโตวิมุตตตาอวิชชายะวิมุตตตานี้ บัณฑิตพึงเห็นว่า เป็นคำแสดงซึ่งธรรมอันสงบระงับจากธรรมที่เป็นข้าศึกโดยตรง เพราะบาปธรรมอันสงบระงับจากธรรมสงบไม่ไหวติง บัดนี้พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า วุตันเหตังเป็นต้นเพื่อจะแสดงความที่สมาธิและปัญญาเป็นธรรมที่เป็นข้าศึกต่อราคะอวิชชานั่นเองโดยที่มา บทว่าสมถะพลังมีความว่า เจโตวิมุตติชื่อว่าเป็นผลของสมถะ เพราะมีผลแม้นกันกับผลแห่งโลกุตระ สมถะที่มีกำลังอันสมถะภาวนาซึ่งเป็นโลกิยะ นำส่งให้ถึงวิปัสสนา แม้ในคำว่าวิปัสสนาพลังนี้ก็ในนี้เหมือนกัน บทว่าอัตนาเยวะเป็นต้นคือ ทำเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติให้ประจักษ์ด้วยปัญญาของตน อันพ้นจากการอาศัยผู้อื่น และถือเอานับผู้อื่น แล้วได้บรรลุภาวนาอันไม่ได้เล่าเรียนจากคำของผู้อื่น ประดุจว่าทำให้แจ้งด้วยญาณ มีสุตตมยญาณเป็นต้น อธิบายว่า หาใช่ด้วยปัญญาอันเป็นญาณของพระสยัมภูไม่ เพราะเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าอปรปัจจเยนะยัตตวา ข้อที่แปดสิบหก ฎีกาสาเลยกสูตรว่า คำว่าอิติภควาอาสวัคยังทัสเสตวาความว่า พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงจำแนกธรรมจริยะสมจริยา ให้เป็นข้อปฏิบัติอันจะยังสัตว์ให้ถึงสุคติอันอาศัยวัตตะ ให้เป็นข้อปฏิบัติอันจะยังสัตว์ให้ถึงความสิ้นอาสวะอันอาศัยวิวัตตะ ชื่อว่าทรงแสดงธรรมเป็นที่สิ้นอาสวะ ยังเทศนาให้จบลงด้วยธรรมอันเป็นยอดคือพระอรหันต์ด้วยประการฉนี้ สองบทว่าอิทะทัตตวาคือ ชักมาไว้ในธรรมจริยะสมจริยานิเทศนี้ สองบทว่าเทวโลกาสมาเนตัพพาคือ บัณฑิตพึงรวบรวมเทวโลกยี่สิบหกชั้นมา สองบทว่าวีสติพรหมโนมีความว่า พรหมโลกยี่สิบชั้น ด้วยสามารถแห่งหมู่พรหมที่นับเนื่องในภพนั้นๆบทว่ากุศลกรรมปเถหิมีความว่า พระผู้มีพระภาคทรงแสดงความบังเกิดในเทวโลก เพราะกุศลกรรมบทอันเป็นกรรมปัจจัย และอุปนิสัยทั้งสองอันเป็นอุปนิสัยปัจจัยอย่างเดียว สองบทว่าตินนางสุจริตานังคือ แห่งสุจริตอันเป็นกามพจรสามประการ ก็ศัพท์ว่ากามวจรในบทสมาสนี้ท่านกล่าวโดยเพ่งมโนสุจริต พระอรรถกถาจารย์แสดงด้วยบทว่า วิปาเกเนวะนี้ว่า ความเกิดย่อมมีได้เพราะยังวิบากให้เกิดขึ้นเท่านั้น หามีได้เพราะเหตุสักว่าความเป็นอุปนิสัยไม่ พระอรรถกถาจารย์กล่าวคำเป็นต้นว่า ทัสสะกุศลกรรมปถาดังนี้ เพื่อจะขยายความที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อุปนิสยวเสนะอย่างเดียว บัณฑิตพึงนำบทว่าสีเลปฏิฐายะมาสัมพันธ์เข้า แม้ในคำทั้งหลายว่าทุติยาทีนิภาเวตวาเป็นต้น มีปุจฉาว่า ก็เพราะเหตุอะไร พระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวคำว่า อุปนิสยวเสนะไว้ในอธิการนี้ ในปฏิสัมภิทามรรค พระสารีบุตรเถระเจ้ายกศีลไว้ ในเพราะฌานแม้ที่พระโยคีได้แล้ว โดยในเป็นต้นว่า การละนิวรณ์ด้วยปฐมฌานชื่อว่าศีล การงดเว้นชื่อว่าศีล เจตนาชื่อว่าศีล สังวรชื่อว่าศีล ความไม่ก้าวล่วงชื่อว่าศีลมิใช่หรือ เพราะเหตุนั้นความเกิดแม้ของพวกเทวโลกชั้นบนเพราะวิบากด้วยอำนาจแห่งศีลนั้นจึงจะชอบ มีวิสัชนาว่าการที่พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า อุปนิสยวเสนะไว้ในอธิการนี้เพราะศีลนั้นเป็นปริยายเทศนา ก็พระอรรถกถาจารย์ทั้งหลายประกาศความที่ศีลนั้น เป็นปริยายเทศนาไว้ในวิสุทธิมรรค และอรรถกถาแห่งวิสุทธิมรรคนั้นด้วยคำว่าเอถะจะปหานังเป็นต้น จริงอย่างนั้น แม้ในอธิการนี้ พระอรรถกถาจารย์กล่าวความเกิดอันประกาศความที่ศีลนั้นเป็นอุปนิสัยแห่งรูปภพและอรูปภพ ด้วยคำเป็นต้นว่า กุศลกรรมปถาหิสีลังดังนี้พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่าอสัญญิภาโวปนะณนิทิโถดังนี้ ก็เพื่อจะเฉลยปัญหา ที่จะพึงมีว่าก็เพราะเหตุอะไรพระผู้มีพระภาค เมื่อจะทรงจำแนกความแปลกกันแห่งภพ ด้วยการประพฤติธรรมอันมีภาวนาเป็นลักษณะ จึงไม่ทรงรวมเอาอสัญญีภพเข้ามาไว้ในสาเลยกสูตรนี้ด้วยเล่า ข้อที่แปดสิบเจ็ด ธรรมจริยามาในสาเลยกสูตรและในเวรัญชกสูตร อันเป็นลำดับต่อจากสาเลยกสูตรนั้น พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่า อุปนิสัยคือศีลย่อมยังสัตว์ให้บรรลุแม้ซึ่งพระอรหัตผลได้ด้วยประการฉะนี้ ส่วนในอรรถกถาปฐมปัณณาสในขันธกวรรคพระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า อุปนิสัยเหล่านี้มีสามคือทานุปนิสัยสีลูปนิสัยภาวนูปนิสัย ในอุปนิสัยสามอย่างนั้น ทานุปนิสัยและสีลูปนิสัยมีกำลังเพลา ภาวนูปนิสัยมีกำลังมาก เพราะว่าทานุปนิสัยและสีลูปนิสัยย่อมยังสัตว์ให้บรรลุได้มรรคสามผลสามเท่านั้น ส่วนภาวนูปนิสัยย่อมยังสัตว์ให้บรรลุพระอรหันต์ได้ ภิกษุผู้ตั้งอยู่ในอุปนิสัยอันมีกำลังเพลา เมื่อภาคเพียรพยายามไปย่อมจะตัดเครื่องผูกอันเป็นส่วนเบื้องต่ำทั้งห้าเสียได้ แล้วยังมรรคและผลสามประการให้เกิดขึ้นด้วยประการฉะนี้ แล้วกล่าวเรื่องพระมิลกะเถระ ข้อที่แปดสิบแปด ได้ยินว่าพระมิลกะเถระนั้น เมื่อครั้งยังเป็นคฤหัสถ์เลี้ยงชีวิตด้วยการทำปาณาติบาตวางขวากดักบ่วงและฟ้าทับเหวไว้ในป่า อย่างละหนึ่งร้อย สะสมบาปไว้เป็นอันมาก ต่อมาวันหนึ่งเธอบริโภคเนื้อปิ้งแล้วไปในที่ดักบ่วง ถูกความกระหายครอบงำ จึงเปิดหม้อน้ำที่ตั้งอยู่ในที่ใกล้พระเถระผู้อยู่ป่ารูปหนึ่งซึ่งจงกรมอยู่ เมื่อไม่เห็นน้ำแม้สักว่าพอชุบมือก็โกรธ แล้วพูดว่าภิกษุ ท่านบริโภคภิกษาที่พวกคฤหบดีให้แล้วมัวแต่นอน ไม่ตักน้ำไว้ในหม้อน้ำพอเป็นยาตาบ้าง การที่ทำอย่างนี้ไม่สมควรเลย พระเถระคิดว่า หม้อน้ำเราได้ตักไว้เต็มแล้ว ไฉนหนอนายมิลกะจึงได้กล่าวอย่างนี้ แล้วเดินไปดู เห็นหม้อน้ำเต็มเปี่ยม จึงเอาสังสำหรับตักน้ำตักให้เต็มแล้วส่งให้ เธอดื่มน้ำครบสามสิบสองสัง แล้วมีจิตสังเวชว่า ชื่อว่าหม้อที่มีน้ำเต็มอยู่แล้วอย่างนี้ อาศัยกรรมของเราจึงได้กลับเป็นประดุจว่ากระเบื้องร้อน อัตภาพของเราในอนาคตจักเป็นอย่างไรหนอ แล้วพูดว่า ขอท่านจงยังกระผมให้บรรพชาเถิดขอรับ พระเถระบอกตจะปัญจกะกรรมฐานแล้วยังเธอให้บวช สถานที่เธอฆ่าเนื้อและสุกรเป็นอันมาก และที่ที่เธอดักบ่วงและฟ้าทับเหวทั้งหลาย ย่อมปรากฏแก่เธอผู้ทำสมณธรรมอยู่ เมื่อเธอระลึกกรรมที่ได้กระทำไว้นั้น ความเร่าร้อนก็เกิดขึ้นในสรีระ จิตย่อมไม่ดำเนินไปสู่วิถีแห่งกรรมฐาน ประดุจว่าโคโก่ง ไม่เดินไปตามรอยไถฉะนั้น เธอถูกความไม่ยินดียิ่งบีบคั้นด้วยคิดว่า เราจะทำประโยชน์อะไรด้วยความเป็นภิกษุ แล้วไปสู่สำนักพระเถระไหว้แล้วกล่าวว่า กระผมไม่สามารถจะทำสมณธรรมได้ขอรับ พระเถระบอกว่า เธอจงทำหัตถกรรมสิ เธอก็ไปตัดไม้สดมีไม้มะเดื่อเป็นต้นมา ทำให้เป็นกองใหญ่แล้วถามว่า บัดนี้จะให้กระผมทำอย่างไร พระเถระบอกว่า เธอจงเผากองไม้นั้นเสีย เธอใส่ไฟเข้าไปทั้งสี่ด้าน ก็ไม่อาจจะให้ไหม้ได้ พระเถระจึงกล่าวว่า ถ้ากระนั้นเธอหลีกไป แล้วทำปฐพีให้แยกออกเป็นสองส่วน นำเอาไฟมีประมาณเท่าแสงหิ่งห้อยมาแต่อเวจี ใส่เข้าที่กองไม้นั้น ท่านเผากองไม้ใหญ่ถึงเพียงนั้นชั่วขณะ เหมือนเผาใบไม้แห้งฉะนั้น ลำดับนั้น พระเถระครั้นแสดงอเวจียังความสังเวชให้เกิดขึ้นแก่เธอว่า ถ้าว่าเธอจักสึก เธอจักไหม้ในอเวจีนั่น จำเดิมแต่เวลาที่เห็นอเวจีก็ครั่นคร้ามอยู่จึงได้ถามว่า พระพุทธศาสนาเป็นเหตุนำสัตว์ออกจากทุกข์หรือขอรับ พระเถระตอบว่าใช่ผู้มีอายุ ท่านกล่าวว่าท่านผู้เจริญ เมื่อพระพุทธศาสนาเป็นนิยานิกะ มิลกะจักทำการเปลื้องตนให้พ้นจงได้ ท่านอย่าได้วิตกเลยขอรับ จำเดิมแต่นั้นมาเธอทำสมณธรรมภาคเพียรพยายามบำเพ็ญวัดปฏิบัติ เมื่อความง่วงเบียดเบียน ก็วางฟางที่เปียกไว้เหนือศีรษะ นั่งห้อยเท้าทั้งสองลงไปในสระ วันหนึ่งเธอกรองน้ำแล้ววางหม้อน้ำไว้ที่ขา ได้ยืนคอยน้ำเสด็จขาดสาย ลำดับนั้นแลพระเถระได้อุเทศนี้แก่สามเณรว่า ยศย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีความหมั่น มีสติ มีการงานสะอาดใคร่ครวญก่อนทำ สำรวมดำรงชีวิตโดยธรรมและไม่ประมาท เธอได้น้อมคาถานั้นทั้งสี่บาทมาในตนนั่นแลว่าอันคนผู้ชื่อว่ามีความหมั่น ก็พึงเป็นคนเช่นเรา แม้ผู้มีสติก็เป็นคนเช่นกับเรานี้แล ละ แม้ผู้ไม่ประมาทก็เป็นผู้เช่นเราเหมือนกัน ครั้นน้อมคาถานั้นมาในตนอย่างนี้แล้ว ยืนอยู่ในย่างก้าวนั้นเองตัดสังโยชน์ธรรมอันเป็นส่วนเบื้องต่ำทั้งห้าเสียได้แล้ว ยังมรรคและผลทั้งสามให้บังเกิดขึ้น เรื่องมิลกะเถระจบ ข้อที่แปดสิบเก้า ฎีกาปฐมปัณณาสในขันธกวรรคนั้นว่า อุปนิสัยคือทานชื่อว่าทานุปนิสัย แม้ในอุปนิสัยที่เหลือก็เหมือนอย่างนี้ ในอุปนิสัยสามอย่างนั้นทานุปนิสัยย่อมมีได้เพราะครอบงำเสียซึ่งความโลภอันมีกำลังในวัตถุทั้งหลายมีข้าวเป็นต้นเหตุนั้นบุคคลผู้มากไปด้วยทานุปนิสัย ประกอบวิปัสสนาเนืองเนืองย่อมบรรลุอนาคามิผลได้ในไม่ช้า เพราะเป็นผู้มีความตระเตรียมอันได้กระทำไว้แล้ว ในเพราะการสละเสียซึ่งกามราคะ บุคคลผู้มีสีลูปนิสัยอันบริสุทธิ์ก็เหมือนกัน คือเมื่อประกอบวิปัสสนาเนืองๆย่อมบรรลุอนาคามิผลได้ในไม่ช้า เพราะเป็นผู้มีความตระเตรียมอันได้ทำไว้แล้วในเพราะอันเกลียดแต่โทษคือกามคุณ หากมีคำถามว่า ถ้าว่าเมื่อทานูปนิสัยและสีลูปนิสัยเป็นเหตุให้บุคคลบรรลุอนาคามิผลได้ในไม่ช้าอย่างนั้นไซ เพราะเหตุอะไรอุปนิสัยทั้งสองเหล่านี้พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่ามีกำลังเพลา พึงตอบว่า เพราะอุปนิสัยทั้งสองนั้นเป็นปัจจัยแห่งวิชูปมญาณอย่างเดียว แท้จริงทานุปนิสัยและสีลูปนิสัยนั้นจะเป็นอุปนิสัยมีกำลังก็เพราะได้ภาวนูปนิสัยเป็นสหายนั่นเอง ภาวนูปนิสัยหาเป็นสหายแห่งอุปนิสัยทั้งสองอย่างนั้นอย่างเดียวหาไม่ได้ อันภาวนาชื่อว่าเป็นอุปนิสัยมีกำลัง เพราะเป็นเหตุที่วิเศษของความตรัสรู้ จริงอย่างนั้นภาวนานั้นเป็นปัจจัยอันสำคัญของวชิรูปมฌาน ย่อมยังสัตว์ให้บรรลุพระอรหันต์ได้ บทว่าโสนั้นบ่งถึงพระมิลกะเถระ สถานที่ฆ่าเนื้อและสุกรเป็นอันมาก และที่ที่ดักบ่วงและฟ้าทับเหวทั้งหมด ย่อมปรากฏโดยขนาดจิตอันหนึ่ง จิตของเธอไม่ดำเนินไปในวิถีแห่งกรรมฐานเหมือนโคโกงไม่เดินไปตามรอยไถฉะนั้น บทว่าตัถะคือในกองไม้สด บทว่าอุทกะมณิกานังคือสายแห่งน้ำทั้งหลาย เธอชื่อว่าน้อมคาถานั้นมาในตนนั่นแล เพราะความที่ธรรมทั้งหลายอันพระเถระกล่าวแล้วด้วยคาถาในตอนต้น เป็นธรรมอันบริบูรณ์มีอยู่ในตนแต่เวลาบรรพชาแล้ว เหตุนั้นพระมิลกะเถระจึงกล่าวว่า อุทานวตานามะเป็นต้น ก็พระมิลกะเถระนี้เป็นผู้มีความเคารพมีความเชื่อฟังต่อการศึกษาเป็นผู้บำเพ็ญวัดและปฏิบัติมีศีลอันบริสุทธิ์อยู่ เพราะเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่า ทุพพลูปนิสเยทิโตดังนี้ คาถาว่าด้วยการประพฤติธรรมจบ